สบายดีนะพ่อแม่พี่น้องบ๊าสทุขคนมาพบพ่อครับนุนี่สาวลากระเก่ากับบรรยากาศตอนเศรอบริหนี้นุนี้กัลงมาเกี่ยวเขาคือเก่าเนาะพี่น้องเขาหน้าเขาก็ใกล้สิแล้วแล้วเดือให้เดียวแล้วพี่น้องซทำเศร้าซทำเศร้าเมื่อนี้เนาะอันนี่แกปิดให้ใหญ่เขายังไม่ได้มัดเนาะพี่น้องยังไม่ได้คนจากที่น้องเกี่ยวไปสักพักเนาะเขากับพ่อโกกพี่น้องเลย กบนางเบาา้าซั่นเนาเปิดออมาเป็นหูเลยนาเบ้าเด้เนาะเกี่ยวเข้าไปนําเอากบไปนําพนว่าซากลอง่เบิ่งพี่น้อ,นนนาาอ,องเอ้ยย่านโมีนะพี่น้องกลอง่เบิ่งพว่าูสึกว่าเป็นหูคดะพี่น้นนอง ขดอะไอยอี่น้องเลยมลงไปฮะเนี่ยีวไปสักพักกลับไปน,น่ามนะพี่น้องนะ แล้วเนาะพี่น้องทาแต่คนณบาทนี่หน้าเขาก็ยังสามไฮยังไม่ได้คนณทาคนอย่างเดียวบาทนี่ปีหน้าเห็ดใหม่เนาะพี่น้องจบปีนี้ปีหน้าเห็ดไม้แบบส่ะฮะเสี่ยมอ้าวเขาบอกเอาคนแล้วแล้วนาะเดือดห้เดียวไม่ใหญ่เขาก,ก็คนแล้วแลยวมีมือกล้องเนาะพี่น้อง ไปทายให้ถึงพาก็มืดมาเนาะพี่น้องฝนสิตกนี่แหละลมก็ลมสิลวหน้าแล้วเนาะเียวหน้าแหละหงลมฝนก็สิมาบาดนี้ย่านเฮาบ่ได้แขงว่าซเกี่ยวนะาหลังสุดท้ายพี่น้องยัดเข้าเต็มๆว่าซขึ้นได้บ่นี่ คุณได้เท่่ฮะขึ้น,นา่ารถนี้ขึ้นนะคณะอะไรวะเลย,ยคึ้นอะเรื่อง <laughs> อัดเลยเนาะรถส่วนนี้ก็ตัดคิบโอป็อปนเนาะพี่น้องตัดมั่วๆไปตัดคิบไปกันหาพิษพลาดประกันใดก็ขอโทษไปน้ำเดินโน่นี่หาก็ พึกเนาะพี่น้องทาตะเฮียนอภิพาตประกันได้ก็ขอโทษขอภัยจำไดๆเนาะตัดคิดกับตัดมวงว่ะไปซื้อเนาะพี่น,น้องจะสิเป็นจังไหนวะสั้นคนมาเคยตัดนค,นคนมาเคยตัดมาตัดคิดนะลองเบิงมาซันรถสั้นแรงมาซัน นี่กะเทียงเฮานะพี่น้องก็มาหอดเทียงเรียบร้อยพี่น้องตารางเทียงนี่ก็เป็นขับปูกเนาะนี่หอดแล้วหอดผมใหญ่ก <c oughs> <c oughs> องขอเข่าเฮาพี่น้องเลยมีแต่ขขางั้นเลยเนาะพอปั่นสองเทื่อนแล้วล่ะ ิต่อไปนะพี่น้องกอดโดเขาเปลี่ยนปั้นแล้วเนาะคอนโดเดื๋อวของนั้นพี่น้องเลยจะปุ่นับปันรอบนี้กะจบเนาะพี่น้อง